สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาสรุปผลหวยลาวพัฒนาของวันที่ หก เดือน ห้า สองห้าหกสี่ กันค่ะ เรามาดูสูตรแรกกันค่ะเพื่อนๆจ๋า สูตรแรกให้เด่นศูนย์เด่นสองเด่นเก้าวิ่งลูดศูนย์นะคะเพื่อนๆจ๋า เราเน้นศูนย์เนาะเพราะว่าที่ติ๊กไว้คือให้เน้นค่ะเพื่อนๆจ๋า ชุดหกตัวออกสองเจ็ดสองศูนย์ศูนย์สามค่ะเพื่อนๆจ๋า สี่ตัวสองศูนย์ศูนย์สามค่ะเพื่อนๆจ๋า สี่ตัวคือสองศูนย์ล่างแล้วก็ศูนย์ศูนย์สามบนนะคะ เรามาดูสองตัวบนล่างเราสูตรนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า เข้านะคะเข้าสามศูนย์ตัวกลับค่ะเพื่อนๆจ๋า เข้าสามศูนย์ตัวกลับเนาะสามศูนย์ศูนย์สามบนค่ะเพื่อนๆจ๋าที่เราขีดไว้คือเราเน้นนะคะเพื่อนๆจ๋าเข้าตัวเน้นค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็ สองศูนย์ล่าง ก็เข้าสองศูนย์ตรงๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าสูตรนี้เนาะ แล้วก็ สองเจ็ดตรงๆค่ะเพื่อนๆจ๋าเข้าชุดหก หกตัวเนาะ สรุปแล้วสูตรนี้เข้าวนเข้าบนเข้าล่างค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็เข้าสองเจ็ดชุดหกตัวด้วยค่ะ มามาดูอีกสูตรค่ะเพื่อนๆจ๋า เลขวิ่งของเราวันนี้เราให้เด่นสองเด่นศูนย์เด่นหนึ่งแล้วก็เก้าค่ะเพื่อนๆจ๋า ฟันที่ศูนย์นะคะเพื่อนๆจ๋าเข้าศูนย์เต็มๆค่ะ วิ่งรูดนะคะเพื่อนๆจ๋า ให้ฟันที่ศูนย์เข้าศูนย์ค่ะเพื่อนๆจ๋า ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะศูนย์ศูนย์สามกับสองศูนย์เนาะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูก็ไปย้อนดูคลิปเก่าได้เลยนะคะ แล้วก็มาดูอีกสูตรหนึ่งค่ะ สูตรสองตัวบนล่างแล้วก็สามตัวตรงโต๊ดค่ะเพื่อนๆจ๋า สามตัวตรงโต๊ดของเราเข้าบนนะคะเพื่อนๆจ๋าศูนย์สองเนาะ ศูนย์สองตัวกลับค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็สองตัว สูตรสามตัวถ้าใครซื้อสามตัวก็เข้าศูนย์สองค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็สองตัวเนาะ เราให้เด่นศูนย์ค่ะเพื่อนๆจ๋า วิ่งรูดแตกค่ะ เด่นศูนย์ก็จะมี สองศูนย์เข้าตรงๆเลยค่ะสองศูนย์ตรงๆเนาะแล้วก็ สามศูนย์ตัวกลับค่ะเพื่อนๆจ๋าสูตรนี้ก็เข้าบนเข้าล่างค่ะเพื่อนๆสองเจ็ดก็เข้าอีกค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆจ๋าชุดหกหกตัวเนาะ สูตรนี้ก็เข้าบนเข้าล่างค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้วมาดูสูตรสุดท้ายค่ะเพื่อนๆ สูตรสุดท้ายของเรา สามตัวตรงโต๊ดสูตรนี้หลุดค่ะเพื่อนๆจ๋าต้องขอโทษขออภัยนะคะ สูตรนี้เนาะ เข้าหนึ่งสูตรค่ะเพื่อนๆจ๋าสูตรนี้ สามตัวตรงโต๊ดแล้วก็สองตัวบนล่าง เข้าบนเข้าล่างเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็เลขวิ่งก็เข้าเนาะ แล้วก็โค้งสุดท้ายเข้าบนเข้าล่างค่ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆที่ยังไม่ดูก็ไปย้อนดู คลิปเก่าได้เลยนะคะ ก่อนจะออกไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ